ไปจ้าสวย บรรยากาศวันนี้ เลาะริมทะเลไปเรื่อยเปื่อย ไปอีเรื่อยเฉยแฉะ คำใส่ก็นอนหันละบัดนี้ แล้วแถวนี้เนี่ยสวย บรรยากาศดีเลิศ น้ำทะเลก็เริ่มจะใสละ น้ำเลกำลังเริ่มใสแล้ว หลังจากที่ล่มแล้วมันขุ่นแห้งอหย่างสินะที่ผ่านมาเนาะ สวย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  เอาบรรยากาศมาฝากเด้อจ้า สำหรับพี่ๆคนไหนแล้วก็ เข้ามาแล้วก็มากดไลค์ให้สาวไทยในเด้อจ้ากดไลค์กดใจให้สาวไทยในเด้อ เอาบรรยากาศมาให้ดู สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel เด้อจ้าเด้อ อันพอดีมีคนขับรถให้เจ้าของกะ สัตว์ไปเต็มทีแล้วเบิ่งงัวควายดูพุ่นทางพุ่นนั่น เอามาให้ดูให้ชม บรรยากาศเลิศเลอ perfect แหม อันนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่ทะเลอยู่เด้
Om femhundra meter, sväng vänster.
พุ่นล่ะเอา จี พี เอส ก็บอกแล้ว จี พี เอส บอกว่า สิพาไปทางใดบุ ว่าแม่นสอดมาทางเก่าเมื่อใดบุนี่ สงสัยสอดมาทางเก่า
Sväng vänster.
รถขับรถผ่านรถ ขยะเสย อุ้ยระเบิงบรรยากาศทางพุ่น แดดดี
Fortsätt i en kilometer.
อืม พี่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อพอหอมปากหอมคอจ้ะสาวไทยก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้นะจ๊ะนะ กับไม่เรื่อยๆจะไม่เรื่อยๆอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้เด้อจ้าถ้าจะให้ดีถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของสาวไทยกดกระดิ่งดำไปเลยเด้อจ้าเตือนทุกคลิปทุกโพสต์ที่สาวไทยโพสต์ที่สาวไทยเอาลงเด้อจ้าเด้อ สำหรับ
femhundra meter, sväng höger.
เอ่อ คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า